สวัสดีครับผมนาย TechHangout ข้างหลังผมคือ TOYOTA Altis GR Sport เป็นรถยนต์ที่ขับดีกว่าที่คิด แต่หน้าตาเนี่ยแล้วแต่ชอบครับ TOYOTA Altis นะครับทุกคนน่าจะรู้จักกันดีเป็นรถที่คู่บ้านคู่เมืองของทาง Toyota มานานแสนนานครับ และครั้งนี้ก็เป็น model year ล่าสุด เป็น GR Sport Gen ที่ สาม แล้วตั้งแต่ออกโมเดลตัวนี้มานะครับ ปรับเปลี่ยนหน้าตาไปหลากหลายรอบ และอันนี้คือหน้าตาที่ผมมองว่าเออ สวยเอาเรื่องเหมือนกัน มีการดึงเอกลักษณ์ของ GR Corolla มาหลากหลายส่วนครับ รวมถึงการปรับเปลี่ยนรอบคันภายนอกภายใน ถือว่าน่าสนใจขึ้นเยอะมีความแตกต่างกับรุ่นปกติมากขึ้นเยอะ กับราคา หนึ่งจุดหนึ่งสองเก้า ล้านบาท และแบตเตอรี่คันนี้ก็เปลี่ยนเป็นลิเธียมไอออนแล้วครับ และแน่นอนครับว่าขนาดตัวรถเนี่ยเป็นขนาด city car ขนาดกำลังดีในเมืองนะครับ ไม่ได้ใหญ่เกินไป ยาว สี่จุดหก เมตร กว้าง หนึ่งจุดเจ็ด และสูง หนึ่งจุดสี่ เมตร เท่านั้นครับ ตัวรถเนี่ยเป็นสีขาวนะตัดกับกันชนแต่งแบบ GR ค่อนข้างสวยงามครับ และในครั้งนี้ที่เปลี่ยนแปลงไปนอกเหนือจากกันชนคือการทำหลังคาสีดำมาให้ แม้จะไม่มี glass roof แต่เขาก็ตกแต่งให้มันดูเป็นชิ้นเดียวกัน ตั้งแต่กระจกหน้าไปถึงกระจกหลังครับ รวมถึงการตกแต่งรอบคันที่เน้นความดำมากขึ้นทั้งกระจกมองข้าง ขอบกระจกด้านข้าง รวมถึงไฟท้ายรมดำและด้านหน้า นี่ไฟ Daytime Running Light นะครับ สอง จังหวะเหมือนกันนะ ไฟ แอล อี ดี สูงต่ำ AUTO มีมาให้ครับ และด้านหน้าก็เป็นโลโก้ Toyota ตกแต่งสีดำทั้งหมด มีเรดาร์ป้องกันการชนฝังอยู่ใต้โลโก้ด้วยครับ รวมถึงในชุดกันชนด้านล่าง นี่เป็นชุดกันชนที่เปลี่ยนใหม่นะครับ จากรุ่นเดิมเนี่ย GR Sport Gen เก่าเนี่ย ตรงนี้จะเป็นสีดำทั้งหมด แล้วก็กันชนจะค่อนข้างเฉี่ยวกว่านี้ครับ แต่นี้มีความเหลี่ยมสันมากขึ้น ถ้าใครติดตาม Toyota เนี่ย มันจะคล้ายกับตัว GR Corolla มากๆครับ แต่แค่โป่งแคบกว่า แล้วก็ความดุดันเนี่ยน้อยลงมากกว่า แล้วก็มีสัญลักษณ์ GR มาให้แล้วนะครับ เป็นครั้งแรกที่ใส่เข้ามาให้ในตัว Altis GR Sport คันนี้ครับ และกันชนเนี่ยก็มีช่องดักลมจริงๆมาให้ รวมถึงเมื่อเทียบกับคู่แข่ง คันนี้มีไฟตัดหมอกมาให้อยู่ครับ แต่เซ็นเซอร์ด้านหน้าเนี่ยไม่มีกล้องรอบคันก็ไม่มีนะครับ ส่วนทางด้านตัวล้อนะครับมาในขนาด สิบเจ็ด นิ้ว จริงๆ มันเป็นลายเดิมนะ แต่แค่ทำสีแบบใหม่เป็นแบบดำเงามากขึ้น ผมว่าอันเนี้ยดูดุดันมากกว่าตัวก่อนครับ ล้อขนาด สิบเจ็ด นิ้ว สองสองห้า สี่ห้า สิบเจ็ด แล้วก็ซุ้มล้อเนี่ยไม่ได้มีการบุกำมะหยี่สักหลาดอะไรให้มันเก็บเสียงมากขึ้นครับ ก็เป็นแบบเพียวๆเลยก็ตามสไตล์ของ Altis เขา และสัญลักษณ์ เอช อี วี แบบใหม่นะครับผมแบบเดียวกับ Camry ก็ใส่เข้ามาให้ด้วย รวมถึงครั้งนี้นะครับ กระจกมองข้างตกแต่งดำมาให้เหมือนกันนะ Blind Spot มีมาให้ แต่กล้องรอบคันไม่มีนะครับผมไฟเลี้ยวในตัวมี และก็การตกแต่งขอบกระจกครั้งนี้เป็นสีดำด้านหมดแล้วนะครับ ไม่มีโครเมียมอีกต่อไปนะครับ รวมถึงมือจับเป็นสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็หลังคาก็จะเป็นสีดำล้วนอย่างที่บอกไปครับ ว่าพยายามทำให้เหมือนกับ glass roof ผมว่า เออพอทำหลังคาดำเนี่ย รถมันก็ดูดีขึ้นเยอะเหมือนกันนะ ดูหลอกตาได้เลยก็มันดูเป็นชิ้นเดียวกันนะทำให้มันดูรถไม่เทอะทะเกินไปด้วย แต่พวกมือจับแต่พวกขอบด้านล่างก็เป็นสเกิร์ตต่างๆ แต่มือจับเนี่ยเป็นสีเดียวกับตัวรถอยู่ แต่ถ้าเป็นมองคู่แข่งอย่างเช่น Civic มือจับจะเป็นสีดำตัดโครเมียมครับ อันนี้คือแล้วแต่ชอบนะ อันนี้อาจจะดูเออดูเนียนไปมากกว่า แล้วแต่ชอบเลยจริงๆ รวมถึงเสาซีต่างๆ ก็เหมือนเดิมครับ นี่ตามสไตล์ของ Altis เขานั่นแหละ รวมถึงหลังคาดำถ้าเรามองแบบเนี้ยเออเนี่ยเห็นปะอย่างที่ผมบอกไปว่าพอมองจากด้านหน้าปั๊บมันก็ต่อเนื่องเป็นชิ้นเดียวกันทั้งหมดเลยครับ และความเป็น GR Sport Ducktail นะครับแบบบางๆแบนๆตกแต่งสีดำมาให้ไม่ได้ยื่นออกมามากนะ ผมว่าเป็นเพื่อการตกแต่งเป็นหลักแหละ แรงกดด้านหลังคงไม่ต้องเน้นอะไรเยอะ เพราะว่าไม่ใช่ตัวซิ่งอะไรขนาดนั้นครับ แต่ค่าเพิ่มความดุดันของตัวรถ เออผมว่ามันก็ไปด้วยกันได้ รวมถึงโลโก้ Toyota นะครับ เล่นสีดำล้วนแล้วนะครับ และโครเมียมไม่มีแล้วนะครับผมตรงนี้เป็นตกแต่งดำด้านทั้งหมดเลย ผมชอบ texture สีตรงนี้เนี่ยดีมากแล้วไฟท้ายเป็นรมดำจริงๆ ที่ดำล้วนจริงๆครับ ไม่ใช่แค่ให้มันเข้มขึ้น แต่มันคือสีดำทั้งอันเลย ถ้าไม่เปิดไฟเนี่ยเราจะเห็นเลยว่ามันเป็นดำล้วนจริงๆ อันนี้ผมว่าเป็นโคมไฟที่ทำแสงสี เออ ลงตัวผมชอบนะด้านท้ายตรงนี้แล้วก็ชุดกันชนแบบ GR Sport Gen ใหม่นะครับ เปลี่ยนข้างล่างใหม่ทั้งหมด ตกแต่งพวกนี้detail เล็กน้อยใส่เข้ามา เซ็นเซอร์ด้านหลัง สอง จุดก็มีมาให้เหมือนกันครับสำหรับ GR Sport และแน่นอนครับว่ามีสัญลักษณ์ GR Sport เอช อี วี และไฟท้ายเนี่ยเป็น Full แอล อี ดี ทั้งหมดแล้วครับ ไม่มีหลอดไส้ แต่หลอดไส้ก็ยังมีตรงไฟแค่ สอง ทะเบียนเท่านั้น มีกล้องมองหลังมาให้ รวมถึงฝาท้ายไม่ใช่ไฟฟ้าแต่เวลากดนะครับเป็นสวิตช์ก็มีอาการเด้งขึ้นมาประมาณนี้ แล้วเราก็สามารถดันขึ้นไปอย่างนี้ได้ครับ คันนี้ไม่มีมือจับนะ ไม่มีมือจับไว้เวลาปิดอะไร ก็คือต้องจับข้างบน เก็บงานก็กลางๆครับ ไม่ได้หุ้มตรงนี้มาให้โชว์เปลือยกันไปเลย แต่ห้องสัมภาระใหญ่เอาเรื่องครับ แล้วก็พับเบาะ หกสิบ สี่สิบ ได้ แต่เวลาพับเนี่ยต้องไปดึงกดปุ่มตรงข้างบนเบาะนะครับ ไม่มีสลักด้านหลัง และด้านล่างเนี่ยก็จะมีที่ใส่ของเล็กๆน้อยๆมาให้ครับ พวกอุปกรณ์ไว้ยกรถต่างๆนะครับ และก็ยังมีล้อไหลมาให้ด้วยนะ เพราะรถสมัยนี้หาพวกที่มีล้อไหลมาให้ยากมาก แต่ Toyota เองเขาก็ให้ฟีเจอร์ที่มีล้อไหลสำรองมาให้เผื่อเวลาเกิดอุบัติเหตุต้องจำเป็นต้องเปลี่ยนจริงๆ ปะยางไม่ไหวจริงๆ ก็มีไว้อุ่นใจกว่าครับ เมื่อเข้ามานั่งข้างในนะครับ ก็ต้องบอกว่ามันก็คือ Altis ที่เราคุ้นเคยนั่นแหละจะมีการตกแต่ง detail เพิ่มเติมเข้ามา ความนั่งสบาย legroom เข่าไม่เบียดนะครับ headroom ก็เหลือเฟือนะ หลังคาเน้นสีดำเป็นหลัก ม่านบังแดดอะไรก็มีมาให้นะครับผมแต่มีไฟมาให้ แต่มันจะยื่นออกมาอย่างนี้ไม่ได้นะครับ เป็นจุดที่น่าเสียดายมาก แต่พวกพื้นที่ space ตัวเบาะเองก็ถือว่ากระชับกำลังดี เป็นทรงหนี จี อาร์ ด้วยนะครับ มีสัญลักษณ์เท่อะแล้วก็เดินด้ายสีแดง ตัดกับวัสดุคล้ายๆหนังกลับนะครับ นี่เป็นแบบมีรูระบายอากาศด้วย ก็ถือว่าเนี่ย texture การออกแบบผมว่าดูดี แล้วก็เข็มขัดสีแดง เป็นครั้งแรกที่ใส่เข้ามาให้ในตัวนี้นะครับ เป็นแดงที่แบบไม่ได้สดมากนะ ผมว่าเป็นโทนที่กำลังสวย และเบาะคู่หน้าเป็นไฟฟ้า มีดันหลังไฟฟ้ามาให้ด้วยนะ เออ ผมว่าดีครับ แต่จุดหนึ่งที่คนขับรุ่นนี้หรือคนที่ดูรุ่นนี้อยู่ไม่ค่อยชอบเลยคือ งานแบบคอนโซลที่มันเนี่ยหนาตึบอย่างเงี้ย เกะกะดูอึดอัดมากนะครับ ผมก้อนนี้ไม่รู้ว่าจะใส่มาทำไมเหมือนกัน มันทำให้ดูแบบคนนั่งไม่สบายไม่รู้สึกโปร่ง ดูแบบโดนบีบเข้ามาโดนก้อนเนี้ยเกะกะเข้ามา แล้วก็เส้นสายพวกนี้มันไม่ค่อยเยอะ รวมถึง Ambient Light ก็ไม่มีครับ มีแค่ตรงขอบประตูแบบจางๆ มาให้สีฟ้าเท่านั้น แต่ตำแหน่งการนั่งถ้าถามว่าการขับขี่การนั่งมีอะไรติดขัดไหมผมไม่มีนะ เข่าไม่มีชนคอนโซล แล้วก็มุมมองการขี่ค่อนข้างโปร่งโล่ง กระจกมองข้างก็โปร่ง ผมว่าการใช้งานเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาแต่แค่งานออกแบบบางส่วนที่มันแอบขัดใจนิดนึงพวงมาลัยครับ ทรง จี อาร์ Sport เดินด้ายสีแดง และครั้งนี้ใส่สัญลักษณ์ จี อาร์ มาให้นะ ก็ดูแตกต่างขึ้น ไม่มี Paddle Shift แต่มีควบคุม Cruise Control ควบคุมเรื่องของหน้าจอ แล้วก็สูงต่ำขึ้นลงได้นะครับ นี่ระยะประมาณนี้ รวมถึงหน้าจอคนขับเป็นแบบ Full Digital นะครับ ปรับเปลี่ยนงานออกแบบได้ค่อนข้างหลากหลายนะ เวลาเปลี่ยนโหมดก็มีเอฟเฟกต์ นี่ผมชอบความ dynamic ของตัวเอฟเฟกต์มากๆ แล้วก็ที่ชอบของ Toyota อย่างหนึ่งก็คือ แม้ว่าดีไซน์อาจจะไม่ได้แบบหวือหวา แต่การปรับแต่งของเขาอะสามารถทำได้เยอะมาก อย่างเช่น ด้านซ้ายผมสามารถเลื่อนเนี่ยแยกของมันได้ ตรงกลางก็สามารถเลื่อนแยกระบบของมันได้ ด้านขวาก็เลื่อนแยกของมันได้เนี่ยคือทั้ง สาม ส่วนปรับได้ตามการใช้งานจริงๆครับ และมันตั้ง preset ได้ครับว่า หนึ่ง สอง สาม เนี่ยเราจะตั้งค่าอะไรแบบไหนไว้ว่าชอบแบบไหน เป็นตัวเลนถนนไว้อย่างนี้พอเปลี่ยนแบบก็สามารถตั้งค่าได้ทั้งหมดเลย รวมถึงหน้าจอเนี่ยก็สามารถตั้งค่าดีไซน์ได้แต่ผมว่าดีไซน์เนี้ยสวยสุดแล้ว เพราะว่าดีไซน์อื่นเนี่ยผมว่ามันแปลกๆนิดหนึ่งอย่างเช่นมิเตอร์นะครับนี่เข้าไปชนิดมาตรวัดนะครับผมอันนี้ สาม แบบนี่ตรงกลางอ่าเนี่ยคือมันเปลี่ยนได้ สาม แบบหลักๆ แล้วก็ไม่มีวงกลมนะครับ แล้วก็นอกเหนือจากวงกลมแล้วเราสามารถปรับเปลี่ยนไอ้วงกลมของมันเนี่ยเป็นอีก สาม แบบ สี่ แบบได้อีกอ่ะแข็งแกร่งนี่รีโวมาเองเลย หรือว่าจะสปอร์ตก็เรียบๆ clean clean แบบเทาๆครับ smart ก็ที่ผมชอบที่สุดนะ ดูมีมิติมากสุด แล้วก็มาตรฐาน อ่ะ เราอยู่ smart แหละ ผมว่าสวยสุดแหละ รวมถึงก็จะมี Head Up Display มาให้ด้วยนะครับผม แล้วก็แสดงผลความเร็ว การเหยียบของเรา Eco Power แล้วก็แสดงระบบตัว เอ ดี เอ เอ เอส ครับ ก็มีมาให้นะคู่แข่งไม่มีนะ แต่ Altis เขาใส่มาให้ด้วย รวมถึงจอนี้นะครับ ก็เป็นหน้าตาใหม่ของเขาแล้วนะครับ นี่ก็มีแบบเอฟเฟกต์อะไรพวกนี้ด้วยนะครับ เลื่อนซ้ายขวาอย่างนี้ได้นะ นี่มี Miracast นะครับผม แล้วก็ Android Auto Apple CarPlay อันนี้เหมือนเป็นคำสั่งเสียงนะครับผม ก็ต้องบอกตรงว่าเรื่อง ยู เอ็กซ์ ยู ไอ เนี่ยค่ายญี่ปุ่นไม่เก่งครับเนี่ยดูพวกอะไรเนี่ย การออกแบบการส่งกำลังนะครับ ญี่ปุ่นเขาไม่เน้นเรื่องนี้จริงๆนะ ผมว่าเขาเน้นใช้งานเป็นหลักเลยอะทำให้ความหวือหวาความสวยงามเนี่ย ไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่ครับ รวมถึง Apple CarPlay Android Auto นี่คือไร้สายได้นะ ก็เมื่อเวลาเสียบก็จะเต็มจอปกติครับ แต่ที่ผมไม่ชอบเลยคือต้องมาเสียบสายตรงจอตรงเนี้ย มันเหมือนวิทยุที่เราไปติดเองไม่ใช่ของตัวรถนะครับ เพราะว่ารถยุคใหม่ๆเนี่ย พวก ยู เอส บี อ่ะมันจะมันต้องแยกไปซ่อนเนียนๆตรงคอนโซลแล้วเนาะ แต่พอเป็นรุ่นเนี้ยมันต้องมานั่งเสียบตรงจอเนี่ย แล้วผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่ครับ รวมถึงไม่มีคีย์ลัดแบบว่าปุ่ม mute เสียงอะไรเงี้ยครับ คือมีแค่ปุ่ม home เพิ่มลดเสียงที่เป็นแบบสัมผัสอย่างเงี้ย แล้วมันบางทีมันกดยากนิดนึง ขอเป็นแบบลูกหมุนกลมๆก็ยังดีกว่า รวมถึงตรงนี้นะครับ ก็จะมีความยื่นออกมา แต่เดินบุได้บุนุ่มมาให้นะ แล้วก็ตรงนี้ก็นุ่มเหมือนกัน อ่าอันนี้ถือว่าเก็บงานดีครับ และยังคงมีปุ่มจริงๆมาให้อยู่ในการเปิดปิดพัดลม นี่นะครับ ตั้งค่าโหมดทุกอย่างยังมีปุ่มจริงๆมาให้ แล้วก็ Air Dual Zone นะครับ หมุนควบคุมอุณหภูมิอย่างนี้ได้ อ่าอันนี้ผมว่าโอเคนะ ยังคงใช้งานปุ่มจริงๆได้ แล้วก็ใช้งานง่ายครับ Feeling ก็กลางๆนะ กด sync ซ้ายขวาได้ แล้วก็นี่ครับความเป็น จี อาร์ ก็จะได้ปุ่ม Start ที่เขียนว่า จี อาร์ มาให้ด้วยนะ กดปั๊บซิ่งปุ๊บนะครับ และแน่นอนว่าคอนโซลเนี่ย ตรงนี้เป็นพลาสติก แต่เนี้ยบุนุ่ม แล้วก็ข้างล่างเป็นที่ชาร์จไร้สายนะครับ ผมก็วาง เอส ยี่สิบสี่ Ultra ได้ มีไฟ Ambient Light มาให้เล็กน้อยนะครับ แล้วก็อันเนี้ยมีตัวล็อกมาให้ระดับหนึ่ง แล้วก็เกียร์ มี อี วี Mode Drive Mode นะครับ แล้วก็เกียร์เป็นแบบตรงๆ นี่เก็บงานเดินด้ายแดงเหมือนกัน เบรกมือไฟฟ้ามีมาให้ครบครับ แล้วก็ที่วางแก้ว แต่ผมรู้สึกว่าเวลาผมเสียบ Apple CarPlay อ่ะ มันจะไม่มีที่วางมือถือเลยนะ ตรงเนี้ย ไม่มีจริงๆ แล้วพอวางตรงนี้ปั๊บ มันจะลื่นออกมาเวลาซิ่ง หรือว่าเวลาเลี้ยวแรงๆเนี่ย มือถือจะหลุดออกมาได้ง่ายมาก ถ้าเราไม่ชาร์จไร้สายอ่ะ เป็นจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกว่า เออ ช่องเก็บของตรงนี้อาจหายไปหน่อย เมื่อเข้านั่งข้างหลังนะครับ อยากพูดเรื่องของประตูนิดหน่อย ก็คือประตูเนี่ยมันจะเปิดได้ประมาณองศาแค่นี้ครับ ทำให้การขึ้นลงบางครั้งเนี่ย รู้สึกว่าผู้ใหญ่จะขึ้นลงยากนิดนึง เพราะว่าประตูจริงๆมันก็หนาอยู่แล้วนะ แล้วก็ยิ่งเปิดได้แคบด้วย แต่การเก็บงานบุนุ่มผมว่าโอเคนะ ไม่ได้น่าเกลียด เนี่ยกระจก One Touch Auto มีมาให้ แล้วก็เวลาเก็บขวดน้ำนะครับ ก็วางเอียงๆแบบนี้ได้ แต่มันจะวางแก้วน้ำไม่ได้นะครับ ประตูด้านหลังเนี่ยแอบน่าเสียดายมากเลย เพราะว่าคนไทยอ่ะชอบวางน้ำนะ จริงๆ อันเนี้ยเป็นจุดหนึ่งที่รู้สึกว่าน่าเสียดายครับ แต่พื้นที่ข้างหลัง Altis รุ่นนี้ทำไมคนถึงไม่นิยม หรือว่ามีคนแบบว่านั่งหลังแล้วไม่รู้สึกสบายเท่ากับตัว gen ก่อนๆ ผมว่าด้วยความที่หลังคาเตี้ยลง ผมสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ นั่งหลังชนหัวเกือบจะพอดีเลย แล้วก็ความชันของเบาะรู้สึกว่าชันกว่า gen ก่อน ด้วยความที่ประตูมันหนาเข้ามาเนี่ยทำให้รู้สึกว่านั่งแล้วมันอึดอัดกว่าทั้ง Civic กว่าทั้ง Altis เอง gen ก่อนๆก็ตาม แต่ผมชอบอย่างหนึ่งนะขอชมเลยคือการเก็บงานตรงเสาเนี้ย มันจะเป็นสีดำครับ เป็นพลาสติกที่เอามาคุมสีตัวถังรถอีกทีหนึ่ง ซึ่งรถส่วนใหญ่ในตอนนี้ผมเห็นสีรถ ตรงเสานี้เยอะมากเลยอะแต่ Altis เขาเก็บงานมาให้ ทำให้เวลาเรามองไปเนี่ยจะไม่เห็นว่าเออเป็นเหล็กของสีรถอะไรพวกนี้ผมว่าอันนี้ขอชม แต่พื้นที่นั่งนั่งหลังจริงๆ ต้องมาลองนั่งครับว่าคุณรับได้ไหมกับความชันประมาณนี้กับการวางแขนที่ไม่มีกระดูกอย่างนี้ แต่ก็วางแก้วได้ แล้วก็ตำแหน่งการวางแขนก็จะต่างกันเล็กน้อยแบบนี้ครับ แต่ที่รองขาอ่าผมว่าโอเคนะ ความลึกดี เบาะมีการใช้หนังกลับผสมกับเดินด้ายแดง แล้วก็เข็มขัดแดงก็ด้านหลังมีมาให้ แล้วก็อุโมงค์กลางที่ไม่ได้สูงมากนัก รวมถึงมีช่อง Type C สองตำแหน่งมาให้ ช่องแอร์ที่ดูดีกว่า Camry ซะอีกนะ ผมว่าเออการเล่นเส้นสายเนี้ย ดูไม่เหลี่ยมเกินไป ผมว่าอันนี้ไม่มีอะไรติดขัดเลย ติดแค่ถ้าคุณนั่งแล้วรู้สึกว่าโอเคก็จัดได้ครับ แต่ถ้ารู้สึกว่าทำไมเหมือน gen เก่ามันดูโปร่งกว่า มันดูไม่อึดอัดเท่าตัวนี้ก็ไม่แปลกครับ เพราะว่าเขาพยายามดีไซน์ให้มันดูแบบ ยุโรปมากขึ้นนะดูแบบพอดีพอดีตัวมากขึ้น อันเนี้ยแล้วแต่ชอบ มาลองดูครับว่าคุณรับได้ไหมกับความชันประมาณนี้ กับ legroom ประมาณนี้ แล้วก็การเก็บของการเก็บแก้วน้ำการวางแขนเนี่ยว่าโอเคไหม แต่ผมชอบนะ การ เดินงานด้ายของเบาะอะไรพวกนี้ผมว่าเก็บงานโอเคอยู่ นี่ดูดีนะ ในเรื่องของเทคโนโลยีครับ Toyota Safety Sense ของเขาให้มาครบเลยทีเดียวครับ นี่มีกล้อง เอ ดี เอ เอส มีเรดาร์ด้านหน้าตรงโลโก้ของเขาด้วยทำให้การควบคุมรถให้อยู่ในเลน Blind Spot ก็มีครับ Rear Cross Traffic Alert มีครบทุกอย่างเลย เซ็นเซอร์ท้ายมีมาให้ สอง จุดด้านหน้าไม่มีเซ็นเซอร์ แต่ก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานครับ ขาดแค่ในเรื่องของกล้องรอบคันเท่านั้นที่คันนี้ยังไม่ใส่เข้ามาเป็นจุดที่น่าเสียดาย แต่ในแง่ของเทคโนโลยีที่เขาเตรียมพร้อมกับการใช้งาน Adaptive Cruise Control เนี่ยรักษาเลนตามรถคันข้างหน้าผมว่าเนียนใช้ได้ถือว่าภาพรวมเนี่ยโอเค ขาดแค่บางจุดเท่านั้นที่ถ้าใส่มาเนี่ยมันจะครบเลยครับ จุดที่ชอบใน Altis จี อาร์ Sport ครับ ผมชอบชุดกันชนของเขามากๆเลยนะ ในการเปลี่ยนแปลงที่มีความคล้ายกับ จี อาร์ Corolla มากเลยอะความเหลี่ยมสัน การเล่นแสงเงามิติของตรงเนี้ยเออมันดูสวยครับ และการที่ใส่สัญลักษณ์ จี อาร์ เข้ามารถมันดูมีอะไรมากขึ้นกว่าเดิมพอสมควรเลย อีกจุดหนึ่งที่ชอบครับ เรื่องของช่วงล่าง feedback การขับขี่ภาพรวมเนี่ย การ setting โช้คแล้วก็สปริงของเขาที่ปรับมาเพื่อ จี อาร์ Sport ผมว่าลงตัวแล้วก็เป็นรถที่ขับดีมากๆ คันหนึ่งของทาง Toyota และก็เทียบกับคู่แข่งหลากหลายคันครับ อีกจุดหนึ่งครับผมว่า Toyota นี้คงโดดเด่นในเรื่องของความคงทนความไม่จุกจิกของตัวรถเนี่ย อันเนี้ย Altis ผมว่าปัญหาน่าจะน้อยที่สุดแล้วในบรรดาคู่แข่งทั้งหมด รวมถึงความทนทานของอะไหล่ในแต่ละชิ้นส่วนในแต่ละตัวในแต่ของระบบเนี่ยผมว่ามันรถที่แบบซื้อที่เดียวแล้วใช้ยาวๆได้ Altis ยังคงโดดเด่นในเรื่องนี้แล้วก็ Toyota เนี่ยทำในเรื่องนี้ได้ค่อนข้างดีครับ จุดที่แอบขัดใจในตัว Altis จี อาร์ Sport ครับผมว่าเรื่องนี้ ระยะ fitment ของรถมันแปลกๆนะเนี่ยดูความสูงของตัวระหว่างล้อกับ body ของเขา ซึ่งถ้ามองคู่แข่งเนี่ยระยะ fitment ลงตัวกว่า อันเนี้ยไม่ค่อยสวยแล้วก็ดูแปลกๆจริงๆครับเมื่อดูภาพรวมทั้งคัน แต่ข้อดีของเขาที่เขาน่าจะคิดมาก็คือ เจอถนนประเทศไทยอ่ะอันเนี้ยระยะเนี้ยมันกำลังดีแหละแต่ความสวยเนี่ยอาจจะไม่ค่อยลงตัวครับ อีกจุดหนึ่งที่แอบขัดใจครับ กล้องรอบคันเนี่ยไม่มีนะในราคาล้านกว่าน่าเสียดายมากและถ้ามองไปยังรุ่นที่ถูกกว่าในค่ายของตัวเองเนี่ยเขามีมาให้ซึ่งอันเนี้ยจริงๆผมว่ามันต้องมีได้แล้วนะอีกจุดที่แอบขัดใจครับคือตัวจอเนี่ยนอกเหนือจาก ยู เอ็กซ์ ยู ไอ ที่ดูโบราณแล้วนะครับในเรื่องของการเสียบสายเนี่ยผมว่า มันดูย้อนยุคไปสมัยจอที่เราติดกันเองเลยอะคือปกติ ช่องเนี่ยมันต้องไปซ่อนตามคอนโซลได้แล้วครับแต่อันนี้คือยังเสียบอยู่บนจอตรงนี้อยู่เลยอะแล้วมันเกะกะเวลาใช้งานจริงด้วยและตอนนี้เราก็มาอยู่บน TOYOTA Altis GR Sport นะครับซึ่งเป็นตัวโมเดลล่าสุดมีการปรับเปลี่ยนภายนอกภายในหลากหลายส่วนกับราคา หนึ่งจุดหนึ่งสองเก้า ล้านบาทครับ ตัว จี อาร์ Sport เนี่ยจะแตกต่างกับรุ่นปกติในแง่ของการ setting ช่วงล่างเปลี่ยนโช้ค part เล็กน้อยครับทำให้การขับขี่ดีขึ้นมีเหล็กกันโคลงเสริมเข้ามาด้วยแต่ความแรงอะไรพวกนี้คือใกล้เคียงเท่ากับตัวปกติทุกอย่างครับ แต่ในตัวโมเดลใหม่ครั้งนี้มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของแบตเตอรี่จากนิกเกิลเป็นลิเธียมไอออนแล้ว แน่นอนว่าขนาดความจุอะไรต่างๆไม่ได้หนีจากเดิมทำให้ภาพรวมแทบไม่ได้แตกต่างครับแค่การคายประจุการเก็บประจุ การปล่อยพลังงานเนี่ยดีขึ้นแบบเล็กน้อยมากๆอาจจะมีผลในเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองแบบ ศูนย์จุดหนึ่ง ครับ เนี่ยก็ถือว่าเป็นการปรับเปลี่ยนแบตเตอรี่ชนิดใหม่เข้ามาของทาง Toyota แต่ระบบทุกอย่างการทำงานของไฮบริดก็เหมือนกับรุ่นปกติกับรุ่นก่อนหน้าพวกนี้ครับไม่ได้เปลี่ยนแปลงมากนักและเครื่องยนต์ภาพรวมนะครับทำงานร่วมกับมอเตอร์เนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบสองแรงม้าแรงบิดสูงสุดหนึ่งร้อยหกสิบสามนิวตันเมตรถ้ามอเตอร์ทำงานเต็มที่ครับก็ กลางๆไม่ได้ปูดบาร์ไม่ได้ซิ่งมากนักเพราะ Toyota เองเขาเซตรถมา ไม่ได้แบบสายซิ่งอยู่แล้วเน้นความประหยัดเป็นหลักและก็เน้นใช้งานทั่วไปเป็นหลักครับแม้จะเป็น จี อาร์ Sport แต่เด่นในเรื่องของการเก็บอาการของช่วงล่างที่ดีขึ้นกว่าเดิมแล้วก็ เวลาเปลี่ยนเลนเบาๆเนี่ยมันจะดีขึ้นกว่าเดิมครับเดี๋ยวเรามาลองศูนย์ถึงร้อยนะครับในตัว Altis จี อาร์ Sport นะครับซึ่งตอนนี้แบตก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ละเกือบเต็มเลย ในโหมดสปอร์ตเดี๋ยวเรามาดูกันว่าอัตราเร่งเนี่ยจะเป็นยังไงครับ สาม สอง หนึ่ง นี่เครื่องยนต์กับมอเตอร์ช่วยกันส่งกำลังครับตอนนี้ เจ็ดสิบครับ แปดสิบครับ ร้อยครับผม ก็ประมาณ สิบเอ็ด วินะครับผมถึง สิบเอ็ดจุดห้า วิทดสอบประมาณอย่างเงี้ย ใกล้เคียงกันนะครับ ประมาณ สิบเอ็ด วิกลางๆแล้วกัน ก็ถือว่าอัตราเร่งไม่ได้ปรูดปาร์ตแล้วก็ตอนเหยียบครั้งแรกเนี่ย แบตเข้ามาช่วยนิดนึงแล้วก็มอเตอร์เข้ามาช่วยกับตัวเครื่องยนต์พร้อมกันครับ ก็คือเป็นหัวใจหลัก ซึ่งจะแตกต่างกับของอีกค่ายหนึ่งของ Honda เนี่ย Honda พอเหยียบปั๊บ มอเตอร์ไฟฟ้าทำงานแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเลยบางทีออกตัวมีเอียดบ้าง แต่ครั้งนี้เครื่องยนต์กับมอเตอร์เข้ามาช่วยกันพร้อมกันครับทำให้แรงดึงอาจจะไม่ได้สะใจ อัตราเร่งอาจจะไม่ได้ปูดปาแต่ก็เพียงพอต่อการใช้งานทั่วไปครับ ก็ประมาณนี้ เนี่ยพอเหยียบแรงๆปั๊บเครื่องก็จะมาทำงานเป็นหลักแหละในโหมดสปอร์ตเดี๋ยวเรามาลอง แปดสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ กันนะครับว่ามันจะใช้เวลาประมาณกี่วินะครับในโหมดสปอร์ตนะ สาม สอง หนึ่ง อ่ะพอเหยียบสุดปั๊บมอเตอร์เครื่องยนต์ก็เข้ามาทำงานพร้อมกันครับเออแต่พออัตราตีนปลายเนี่ย ร้อยยี่ครับ ก็ประมาณเก้าวินะครับผม เนี่ยซึ่งข้อดีของตัว Toyota เนี่ยที่เป็นระบบ เอช อี วี ของเขาอะครับ ช่วงตีนปลายอะผมรู้สึกว่ามันจะไปได้ไหลไปเรื่อยๆได้มากกว่าของ Honda ซึ่งจะเป็นจุดที่แตกต่างกันเลยระหว่างสองค่ายเนี้ย Honda ตีนต้นคือสนุกมากมุดสนุกมากในช่วง ศูนย์ถึงร้อย ศูนย์ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ แต่พอเป็น Toyota ปั๊บช่วง หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ขึ้นไปเนี่ยมันจะค่อยๆไปได้ไวกว่าเล็กน้อยครับซึ่งเป็นจุดที่แตกต่างกันในการใช้เครื่องยนต์เป็นหลักนั่นแหละก็ถือว่าเนี่ย พอใช้งานแหละอาจจะไม่ได้ปูดป้าแบบรถยนต์ไฟฟ้าสมัยนี้แต่ถ้าขับทั่วไปพ่อบ้านแม่บ้านหรือว่าคนทั่วไปที่ใช้งาน อัตราเร่งแบบเนี้ย อัตราเร่งแบบเนี้ยรถมันจะไม่ได้ดึงหน้าหงายแล้วก็จะไม่มึนหัวมากนักก็จะเป็นความแตกต่างระหว่างเครื่องยนต์กับพวกรถยนต์ไฟฟ้าอันนี้แล้วแต่ชอบแล้วแต่การลองว่าคุณชอบแบบไหนมากกว่าครับในเรื่องของการเก็บเสียงนะครับแน่นอนว่าตัว Altis จี อาร์ Sport เนี่ยผมรู้สึกว่า เสียงในช่วงความเร็วต่ำเช่นเสียงเวลาจอดรถติดไฟแดงในเมืองแล้วก็มีมอเตอร์ไซค์ขับผ่านมีรถขับผ่านเนี่ย เสียงมันเข้ามาเยอะเหมือนกันนะ ตามพวกกระจกพวกนี้ผมรู้สึกว่าเสียงเข้ามาแบบบางทีจนคิดว่าเอ้ยเปิดกระจกไว้หรือเปล่าหรือว่าแง้มไว้ อันนี้แอบแปลกใจครับส่วนเสียงในความเร็วสูงตอนนี้ประมาณ เก้าสิบ ร้อยหนึ่ง ครับเนี่ยเสียงลมประมาณนี้ เสียงลมไม่ได้รู้สึกดังจนน่าเกลียดครับแต่ผมรู้สึกว่าเสียงจากท้องถนนเนี่ย การ feedback ของเสียงล้อเสียงยางเนี่ยตามสภาพถนนยางมะตอยแบบเก่าๆแบบเนี้ย เออมันเข้ามาเยอะครับ กลายเป็นว่ามันไม่ได้รู้สึกต่างกับ Civic เท่าไหร่นักแล้วหลังจากที่ Honda เนี่ยโดนบูลลี่เรื่องการเก็บเสียงแย่มานานนะครับจนหลังๆเนี่ยเขาก็พัฒนามากขึ้นเก็บเสียงดีมากขึ้นเรื่อยๆจนตอนนี้ผมรู้สึกว่าความห่างเปอร์เซ็นต์ความเงียบระหว่าง Camry เปอร์เซ็นต์ความเงียบระหว่าง Toyota Honda ในช่วงนี้มันเริ่มไม่ได้หนีกันแบบมีนัยสำคัญแล้ว และกลายเป็นว่า Accord Gen ใหม่กลายเป็นเก็บเสียงดีกว่า Camry Gen ใหม่เออ จนแอบแปลกใจครับว่าจุดนี้มันเริ่มสูสีแล้วก็เอาชนะได้ในบางรุ่นแล้วแต่ถามว่า Civic ยังคงดังกว่าไหม ก็ยังคงดังกว่าเล็กน้อยในเรื่องของเสียงถนนครับ Altis ก็เก็บเสียงได้ดีกว่า Civic เล็กน้อยเช่นเดียวกันครับ ก็เป็นจุดหนึ่งที่เริ่มสูสี แต่ Toyota ก็มีภาษีดีกว่าเล็กน้อยครับในเรื่องนี้ แต่คู่แข่งบางคันก็ยังเก็บเสียงได้ดีกว่าทั้งสองค่ายไปแล้ว หรือว่ารถ อี วี จีนใหม่ๆเนี้ยในงบราคาล้านต้นเนี่ยก็เก็บเสียงดีกันเท่านั้นเลยครับ เป็นจุดหนึ่งที่ค่ายญี่ปุ่นเนี่ยต้องมาเริ่มจริงจังกับพวก gen แรกๆแบบนี้กับพวกรถที่ราคาต่ำแบบนี้มากขึ้นแล้วแหละ ซึ่ง Toyota ครับแน่นอนว่าความเป็น GR Sport เนี่ยเวลาเขาแต่งช่วงล่างเนี่ยมีการปรับค่าสปริงให้มีความแข็งหนืดขึ้น แล้วก็ตัวกันโคลงเวลาโยนอย่างเงี้ยมันจะรู้สึกอาการดีขึ้นครับทำให้ เออผมแปลกใจเหมือนกันว่า ที เอ็น จี เอ ของเขาเมื่อปรับจูนช่วงล่างแบบเนี้ย กลายเป็นรถที่ขับดีเหมือนกันครับ ซึ่งผมก็ห่างหายจากการขับ Toyota ตระกูลนี้ของพวก Altis เนี่ยไปนานเหมือนกันนะ แต่พอมาได้ขับอีกครั้งหนึ่งเนี่ยรู้สึกว่าเออ รถมันก็ setting มาดีเหมือนกันนะ ซึ่งปกติเนี่ยเราอาจจะเคยนั่งกันทุกคนน่าจะเคยนั่งในรถแท็กซี่กันครับ ซึ่ง ต้องบอกตรงว่ามันแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะกับตัว GR Sport เอามาเทียบกันไม่ได้เลย ผมว่าคันนี้ เวลาเข้าโค้งเวลาเทโค้งอย่างเงี้ยมีความรู้สึกว่าเออรถมีอาการหนึบขึ้น แล้วก็การย้วยการยวบยาบเนี่ย แตกต่างชัดเจนครับ ผมแอบชอบมากกว่า Camry ตัวใหม่ซะอีกนะ นี่คืออาจจะเป็นรถที่เหมาะกับการแบบ เปลี่ยนเลนไวๆหรือว่าสายซิ่งหน่อยเงี้ยครับ ช่วงล่างแบบนี้ setting มาค่อนข้าง ลงตัวกับความแรงที่ไม่ได้แรงไปมากกว่านี้ แล้วก็การซับถนนเนี่ยเจอหลุมเจอเนินเมืองไทยอย่างเงี้ย ไม่ได้เด้งกระดอนมากเกินไป และก็ไม่ได้ย้วยมากเกินไป เออผมว่า Toyota เขา setting รถมาค่อนข้างถูกใจคนไทยนะ เนี่ย รวมถึงพวงมาลัยน้ำหนัก เวลา โค้งเวลาเปลี่ยนเลนพวกนี้ถือว่า setting มา กำลังดี ในเมืองก็มุดง่าย แล้วก็พอขับความเร็วสูงก็มีความมั่นใจ ส่วนในแง่ของระบบช่วยเหลือการขับขี่นะครับ ก็มี Adaptive Cruise Control มีตาม Lane Keeping ให้ แล้วก็มีเลี้ยวโค้งตามเส้นถนนให้ได้ครับ เราสามารถกด เปิดระบบและกดเซตได้เลย แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นการปรับระยะห่างได้ครับ ซึ่งการเลี้ยวการรักษาเลนถนนเนี่ย ก็ถือว่าพอใช้ได้ครับ แต่การ tracking โค้งหนักๆเนี่ยบางทีรู้สึกว่าจะหลุดค่อนข้างง่ายเหมือนกัน รวมถึงถ้าเจอเนินสะพานเนี้ยพอขึ้นเนินสะพานเสร็จปั๊บระบบยกเลิกทันทีเลย ไม่ต่อให้ด้วย ก็ต้องระวังในเรื่องของการรักษาเลนครับ แต่ตัว Adaptive Cruise Control เนี่ยก็คือยังติดตลอดเวลา การเบรก เนี่ยการเบรกการชะลอการเร่งเนี่ยถือว่า เนียนใช้ได้นะครับ อันนี้เป็นจุดดีของทาง Toyota รวมถึงค่ายญี่ปุ่นหลากหลายค่ายเนี่ย Setting Cruise Control มันเนียนกว่าค่ายจีนเยอะมากครับเนี่ยพอรถติดปั๊บระบบก็จะมีกำลังรอ แล้วก็เราต้องมากด เราก็ต้องมากดเราก็ต้องมากดเริ่มใหม่นะครับ ผมกด resume ใหม่ก็คือก็จะเดินทางต่อได้ แต่การรักษาเลนเนี่ยข้อดีของที่ผมชอบมากกว่า Honda ละกันคือ ของ Civic เนี่ยถ้าความเร็วต่ำกว่า เจ็ดสิบสี่ เนี่ย Lane Keeping การรักษาให้อยู่ในเลนเนี่ยจะไม่ทำงานเลย ทำงานแค่ Adaptive Cruise Control แต่พอเป็น Toyota เนี่ย แม้จะเป็นความเร็วต่ำขนาด ศูนย์ถึงสามสิบ เนี่ยก็ตาม Lane Keeping ก็ยังทำงานอยู่นะครับแต่พอไม่มีเส้นปั๊บ มันจะเป็นการ following คันหน้าแทนละ จะเห็นว่าเป็นจุด สาม จุดคือ คันหน้าเลี้ยวไปไหน คันนี้ตามไป แม้จะไม่มีเส้นครับ อ่า ก็ถือว่าระบบดียังดีกว่าของ Civic ตรงนี้แหละครับ ผมชอบมากเลยคือ ความเร็วต่ำยังคง tracking คันข้างหน้าได้ ยังคง tracking lane ได้ อันนี้ผมว่าระบบนี้ดีครับ แน่นอนครับว่าในเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองเนี่ย อันนี้ก็ต้องพูดกันแบบตรงๆเลยว่าถ้าหากเทียบกับคู่แข่งเนี่ยที่เป็น อี เอช อี วี เนี่ย คือค่ายนั้นเนี่ยเขาจะเน้นในเรื่องของการใช้งานแบตเตอรี่ที่ เป็นหลักเลย คือเป็นพระเอกเลย แล้วก็เครื่องยนต์แค่มาเสริมเป็นบางจังหวะ แต่พอเป็น Toyota ปั๊บเขายังคงใช้เครื่องยนต์เป็นหลักในการขับเคลื่อนแล้วก็มอเตอร์เข้ามาเสริม แต่มอเตอร์ก็มีการใช้งานเพิ่มเติมมากขึ้นกว่า gen ก่อนๆแหละ แต่ก็ยังไม่ได้เด่นกว่า ทำให้อัตราเร่งการกินน้ำมันอาจจะไม่ได้เด่นมาก แต่ก็ถือว่าโอเคนะ ในเมืองเนี่ยถ้ารถติดแบบสุขุมวิทเนี่ยอาจจะมีตัวเลขประมาณ สิบสองถึงสิบสาม โลลิตรได้ครับสำหรับตัว Altis จี อาร์ Sport แต่ถ้าเป็นต่างจังหวัดขับเรื่อยๆ ชิลๆเนี่ย เฉลี่ยเฉลี่ยได้ประมาณ ยี่สิบ โลลิตรเลยทีเดียวครับ ในการแบบขับโหมดทั่วไปไม่ได้แบบทำให้มันประหยัดนะ คือขับชิลๆเลย แล้วก็มีการเร่งแซงบ้าง ก็ถือว่าได้ประมาณนี้ครับ แต่ถ้าในเมืองแบบ ไปเรื่อยๆไหลๆก็มี สิบแปด สิบเก้า ได้เหมือนกัน แต่ถ้าติดแบบหนักๆจริงๆเนี่ยอาจจะแตะหลัก สิบสอง สิบสาม เท่าที่ทดสอบมา ซึ่งต้องมองว่าภาพรวมคันนี้อาจจะเป็นรถที่ขับทางไกลประหยัด แต่ต้องห้ามเร่งแซงบ่อย แล้วก็ในเมืองถ้าติดหนักๆเนี่ยเครื่องยนต์ทำงานค่อนข้างบ่อยก็อาจจะกินน้ำมันพอสมควร ทำให้ภาพรวมอัตราสิ้นเปลืองอาจจะไม่โหดสุดในบรรดาคู่แข่ง แต่ถ้า ขับเร็วตีนปลายเนี่ยระบบของ Toyota มันจะไปตีนปลายได้ดีกว่าของอีกค่ายหนึ่งครับ อันนี้เป็นจุดที่แตกต่างกัน ข้อดีข้อด้อยของระบบที่มันแตกต่างกันนั่นแหละครับ อันนี้ตีนต้นขับเร็วๆในช่วงแรกเนี่ยอาจจะไม่ได้ดึงอาจจะไม่ได้ประหยัด แต่พอไหลๆปลายๆเนี่ยเออมันกลับทำอัตราสิ้นเปลืองได้ประหยัด แล้วก็มันไหลไปได้ไวมากกว่าครับ ก็ถือว่าภาพรวมนะครับ TOYOTA Altis GR Sport เนี่ยมันมีความแตกต่างกับรุ่นปกติหลากหลายส่วนหลักๆเลยคือเรื่องของการขับขี่ครับ ถ้าชอบซิ่งหน่อย ชอบช่วงล่างที่มัน firm ๆแน่นๆหน่อย เลือก GR Sport ผมว่าดีขึ้น ถูกใจมากขึ้นแน่นอนครับ แล้วก็อัตราเร่งอัตราสิ้นเปลืองอาจจะไม่ได้โดดเด่นมาก แต่ก็เพียงพอต่อการใช้งานทั้งในเมือง และก็นอกเมืองครับ แต่ผมชอบการตกแต่งข้างหน้าแล้วก็บางส่วนของตัวรถคันนี้นะ ไฟท้ายเนี่ยคือเท่มาก การเป็น GR Sport ที่อัปเกรดขึ้นมาผมว่าน่าสนใจขึ้นเยอะ น่าสนใจขึ้นหลากหลายส่วนกับราคา หนึ่งจุดหนึ่งสองเก้า ล้านบาทแบบนี้ครับ และสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับสำหรับวันนี้ผมนายขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและก็สวัสดีครับ